สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง SPORTS DAY นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคย หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทีมสาวไทยโชว์ฟอร์มแจ่มล้างตาเอาชนะแคนาดาไปขาดลอย 3-0 เซต โดยสกอร์ 25-17 26-24 และ 25-21 ส่งผลให้ทีมชาติไทยเก็บ 3 คะแนนเต็ม และยังบวกคะแนนสะสมเพิ่มอีก 10 คะแนนทำให้ณเวลาที่แอดทำคลิปนี้นะคะ สาวไทยของเราขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 14 ของโลก มี 217 คะแนน แทนที่ของแคนาดาที่คะแนนลบไปถึง 10 คะแนน ร่วงลงไปอยู่ที่อันดับที่ 16 ของโลก มี 197 คะแนน เรามาฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกันบ้างนะคะ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อสาวไทยของเรา ซึ่งถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวว่าอันดับ 1 อาเซียน อันดับที่ 3 เอเชีย อันดับที่ 14 ของโลก ขอแสดงความยินดีกับสาวไทย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ถ้าเวียดนามเจอทีมแคนาดา บางทีเวียดนามอาจจะชนะก็ได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสาวไทย ขอให้ผลการแข่งขันออกมาดีและชนะในนัดต่อไป อัชราพรกับพิมพิชยาน่ารักจัง ต่อมานะคะ ฉันก็ควรเชียร์พวกเขา และหวังว่าเวียดนามจะพัฒนาวอลเลย์บอลของพวกเขาไปในระดับโลกชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวว่า ไทยขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ 14 ของโลก ถ้าเป็นเช่นนั้น เวียดนามอยู่ในอันดับที่ 15 หรือไม่ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ การได้เห็นพวกเขาต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาทำได้ดีที่สุด พอเล่นในรายการระดับหมู่บ้าน ก็นึกว่าเวียดนามดีเท่าเขา ตื่นแล้วฝันใหม่เถอะเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะ ไทยเอาชนะได้ดี โดยเฉพาะพรพันธ์ ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่าการแข่งขันโอลิมปิกปีนี้ จริงๆแล้วมีเพียง 10 ที่เท่านั้น เพราะมีที่สำหรับเจ้าภาพฝรั่งเศสแล้ว 1 ที่ และสำหรับตัวแทนจากแอฟริกา หากรัสเซียถูกแบน ทีมที่ต้องเข้าร่วมโอลิมปิกจะต้องอยู่ในอันดับที่ไม่เกิน 11 ของโลก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ จริงๆแล้ว4ทีเป็นนักกีฬาคนเดียวของเวียดนามที่ตอนนี้เล่นได้สูสีกับไทย เลยต้องเป็นคนที่แบกทีมไว้ ถ้ามีคนแบ่งเบาภาระคงจะดี ถ้าใครได้ดูทีมไทยในปีนี้ ทีมไทยมีการจ่ายบอลเพื่อโจมตีทั้งสองฝั่งอย่างเท่าๆกัน ต่อมาค่ะ ยินดีกับทีมไทยด้วย วันนี้แฟนๆชาวไทยโกรธกันไหม ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวอีกนะคะว่า บางทีเวียดนามอาจจะดูการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย และการแข่งขันซีเกมอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ วันก่อนสาวไทยเกือบเอาชนะอิตาลีได้ แต่สุดท้ายก็แพ้ 3-2 เซต ต่อมานะคะ วิภาวีเจอเวียดนามและพบว่าไม่เคยเอาชนะได้เลย เคยแพ้ U23 ของเวียดนาม ในรายการ U23 เอเชีย แล้วก็แพ้สโมสร AVC ล่าสุด ชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะ ทีมไทยเก่งมาก บอลแรกดี และเล่นกันเร็วมากๆ ต่อมานะคะก็เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม เมื่อสาวไทยขึ้นปกวอลเลย์บอลเวิลด์อีกครั้งนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามมาตัดพ้อว่าทำไม FIVB ถึงไม่พูดถึงเวียดนามเลย โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวว่า ฟังนะ แอดมินเป็นคนไทย แต่จากตรงนี้ก็มีชาวไทยมาตอบกลับไปนะคะว่าไม่ใช่คนไทยแต่เป็นชาวอเมริกา ชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะ พวกเขาเขียนเอง โพสต์เอง มันมากไปหน่อยนะ จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่าทำตัวเหมือนอยู่ top 10 แต่อยู่แค่ top 14 เช่นเดียวกันกับชาวเวียดนามท่านนี้นะคะที่ได้บอกว่าคนไทยเป็นแอดมิน ฉันเลยรู้สึกไร้สาระมากเวลาพวกเขาโพสต์ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ แต่ละโพสต์เต็มไปด้วยคนไทยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น คลิปทุกคลิปก็มีแต่คนไทยที่เข้ามาโต้ตอบ ต่อมาค่ะ 1 ส่วนคือการยกย่อง แต่อีก 9 ส่วนคือการดึงดูดผู้ชม เพจวอลเลย์บอลเวิลด์นี่ก็แปลกมาก ปีที่แล้วไม่เห็นวุ่นวายกับเหตุการณ์แบบนี้เลย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ สหรัฐอเมริกาได้แชมป์โอลิมปิก ส่วนเซอร์เบียได้แชมป์โลก ไม่เห็นจะโพสต์แบบนี้เลย ชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ อย่างน้อยเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ควรทำธุรกิจให้ยุติธรรม ไม่ใช่โปรดปรานแค่ทีมไทยทีมเดียว ควรมีปฏิสัมพันธ์กับไทยให้น้อยลงหน่อย ไม่ใช่ใช้แต่ภาพนักกีฬาไทยเป็นหน้าปก นึกว่าทีมอันดับหนึ่งหรือไง พร้อมกับแนบภาพที่มีสีทีเข้ามาด้วยนะคะ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า เพจนั้นเป็นคนไทยที่สร้างขึ้นมา และความคิดเห็นต่อมา ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวเอาไว้ว่า เมื่อก่อนฉันเกลียดทีมไทยมาก เพราะพวกเขาชนะเวียดนามตลอด แต่ตอนนี้ไม่เกลียดแต่ก็ไม่ได้ชอบ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลที่แอดได้นำมาฝากกัน ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือสนับสนุนแอดด้วยการกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และหากคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ